ทีนี้เครื่องวัดผู้มาปฏิบัติธรรมว่าจะก้าวหน้าแค่ไหน มันอยู่ที่ ระดับจิตของเรา มีศักยภาพมีศรัทธามั่นใจในตนเอง มีศีลควบคุมใจตนเองมีจาคะปลดปล่อยใจตนเองมีปัญญา รู้เท่าทันใจของตนเอง บุคคลเช่นนั้นแหละจะจัดการชีวิตตนเองกับมือพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารูปปฏิธรรม ธรรมสี่อันนี้เป็นธรรมนำให้ไปสู่ความสำเร็จทุกอย่าง จะนั่งสมาธิให้เกิดสมาธิอัปปนาก็อาศัยธรรมสี่ประการศรัทธามั่นใจว่าต้องทำได้ ศีลควบคุมใจโย จาคะสลัด อารมณ์ที่มันชวนให้เลิกอารมณ์ฝ่ายต่ำอารมณ์ที่เคยตามใจออกไป ปัญญารู้เท่าทันมายาสาไถของกิเลสตัณหาในจิตในใจ จะเจริญสมาธิภาวนาสำเร็จได้ก็ทำสี่ประการนี้ ไม่หวังสิ่งภายนอก ถ้าเราเข้าถึงธรรมะสี่ประการนี้ ถ้าท่านมีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้าน ท่านก็จะเห็นเทวดาในศาลนั้นเหมือนเพื่อน